สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางฮานอยนะคะ4นอย เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ของวันที่2มาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็มาจากการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเด้อ ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยเนาะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับนะคะแนวทางฮานอยของวันที่2นะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าแอดจะให้ตัวไหนนะคะ 15 17 24 25 27 นะคะ 15 17 24 นะคะ เน้นให้ 3 ชุดเนาะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ชุดกันนะคะแอดให้ 07 05 นะคะ 23 นี้เป็นตัวเดิมของเมื่อวานนะคะ อาจจะไม่มีใน3อาจจะไม่มีในตารางนะคะ แต่ว่าแอดติดตัวเดิมให้นะคะ เมื่อวานเนาะ เมื่อวานตัวเลขตัวเดิมนะคะ พี่น้องจ๋าชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า